สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อยนะครับผม นี่วันนี้มีดู เป็นต้มยำ เหมือนต้มยำเครื่องในหมูครับ ต้มยำปอด นี่ครับทุกคน มันร้อนเนาะอยากให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ครับโอ้ ชิ้นหนาๆเลย ที่ผมลองไม่ใช่ครับแต่มันร้อนมาก เดือดเลย นี่ครับ เรามาประเดิมด้วย ชิมคำนี้เปล่าๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้เป็นส่วนของปอดหมูนะครับ จะมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ กรึดๆนิดนึง อันนี้ก็ต้มเป็นแบบว่า ใส่เครื่องเทศครับ คล้ายๆใบมะกรูด ขิงแล้วก็ขมิ้นใส่ขมิ้นด้วย น้ำมันจะแบบเจ้มจ้นนิดนึงนะครับ นะครับ นี่ส่วนนี้จะอร่อย นะครับดู พริกแซ่บๆเลยทุกคนดูนี่เห็นไหม ใส่ข้าวครับ ว้าว นี่ครับ ราดลงไปในข้าว นี่ครับทุกคนดูนะ ไปครับคำโต ครับ นะครับ ไปต่อครับ หอมเครื่องเทศมากเลยครับผมทุกคน แล้วมันจะนุ่มๆ แต่มันจะเหนียวนิดนึงนะครับ นี่ครับ ว้าว ครับ ใส่พริกหน่อย เห็นไหมทุกคน อันนี้จะมีความเป็นกระดูกอ่อนนะครับ นี่ครับ ไปครับ ครับ ทุกคนดู ใส่ข้าวครับ แซ่บๆ คำสุดท้ายครับผม มีความนุ่มๆ เหนียวเด้งเด้งสู้ฟันเลยครับ ถ้าใครอยากกินก็ลองไปทำทานดูนะครับ ต้มยำเครื่องในหมู ต้มยำปอด ขออีกคำแล้วกัน ก่อนไป อร่อยมากครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย